คุณผู้ชมหลายท่านนะคะอาจจะเคยได้ยินข่าวสำหรับผู้ที่มีพฤติกรรมผิดปกตินะคะ อย่างเช่นชอบขโมยชุดชั้นใน ถ้ามองแบบนี้ถือว่าเป็นโรคหรือเปล่า และพฤติกรรมเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ไหมนะคะ วันนี้เราจะร่วมพูดคุยกับแพทย์หญิงพรรณพิมลวิปุลากร รองอธิบดีกรมสุขภาพจิตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะพอพูดถึงอาการเหล่านี้นะคะ หลายๆคนจะรู้สึกกลัว
โดยเฉพาะสาวๆใช่ไหมคะ
ว่า ใช่ จะรู้สึกกลัวหรือว่าบางท่านนะคะอาจจะเคยประสบเหตุโดยตรง แล้วก็รู้สึกกลัว ถามสักนิดนึงนะคะคุณหมอเรียนถามเลยว่าอาการเหล่านี้ถือว่าเป็นความผิดปกติทางจิตในกลุ่มไหนคะ
เราถือเป็นความผิดปกติของพฤติกรรมทางเพศ
พฤติกรรมทางเพศ
ค่ะ เพราะว่าโดยทั่วไปกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าใช้วัตถุสิ่งของ
ค่ะ
หรืออาจจะบางทีเป็นสิ่งซึ่งไม่เหมาะสม เช่นเป็นสัตว์หรือเป็นศพเนี่ยมาเป็นตัวที่ทำให้ตัวเองรู้สึกมีความรู้สึกทางเพศ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องไม่ไม่ปกตินะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจจะเจอเช่นขโมยชุดชั้นใน ถ้ำมองนะคะ หรืออาจจะมีแบบชอบโชว์
ชอบโชว์
ซึ่งแถวแถวหอพักที่มีสาวๆเยอะจะเป็นเป้าหมาย
ใช่
ที่จะเกิดเหตุเหล่านี้นะคะ แต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนละกลุ่มกับกลุ่มที่จะก่อความรุนแรงที่เรียกว่าข่มขืนหรือเป็นอาชญากรรมทางเพศ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะทำให้สาวๆสบายใจขึ้นนิดนึง
ค่ะ <chuckles>
เพราะว่าหลายคนจะกังวลใจมากเวลาเจอกลุ่มเหล่านี้เกรงว่าเขาจะก่อความรุนแรงทางเพศกับตัวเองด้วย
ใช่
แต่โดยส่วนใหญ่เขามักจะเลือกใช้วัตถุสิ่งของที่มันสามารถเป็นตัวแทน
ค่ะ
ของการที่จะเขาจะมีความรู้สึกทางเพศได้โดยที่เขาไม่ต้องมีความสัมพันธ์จริงๆ
อ
กับผู้หืญิงในวัยเดียวกัน
ม
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เราถือว่าผิดปกติอะค่ะ
ค่ะอาการเหล่านี้ถือว่าอันตรายไหมคะ
อย่างที่บอกค่ะ เขาไม่ค่อยก่อความรุนแรง กลุ่มนี้บางทีค่อนข้างเก็บตัว
อืม
ค่อนข้างขี้อายนิดๆด้วยซ้ำไป
อืม
แต่ว่าพฤติกรรมที่เขาแสดงออกเนี่ยทำให้ตกใจ
อืม
เพราะว่ามันมาเข้ามาในส่วนที่เป็นความส่วนตัว
ใช่
อย่างชุดชั้นในเอ่ย หรือเราเราอยู่ในที่ส่วนตัวแล้วมาถ้ำมองเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
หรือเข้ามาเบียดเสียดตอนเราอยู่ในที่ที่สาธารณะอะนะคะ
ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ย สำหรับผู้หญิง คือคือมีคำถามเยอะว่าผู้หญิงทำอย่างนี้กับผู้ชายบ้างไหม พบน้อยมากถึงเกือบไม่พบเลย ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายกระทำกับผู้หญิง ผู้หญิงจะรู้สึกว่ามันเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวแล้วทำให้เราตกใจว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คนซึ่งเราไม่รู้จักคนแปลกหน้าเข้ามาใกล้ตัวเรามากเกินไป แต่ก็จะบอกว่าอย่างเงี้ยค่ะ อันที่หนึ่งเขาไม่ค่อยก่อความรุนแรงในเรื่องเพศ
อืม
ให้ให้ให้สบายใจเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
อันที่สองถ้าเผอิญเผชิญหน้ากัน
เจอเลย
เจอเลยใช่มาเปิดแล้วโชว์นะคะ สิ่งที่เขาอยากได้คือความตกใจ
ให้ให้เราหมายถึงว่าให้เรา
ให้เราตกใจ
ตกใจ
นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกดี รู้สึกตื่นเต้น เขาต้องการแค่นั้นเองคือความตกใจ
แค่นั้น
แต่ถ้าเราอยากจะช่วยเขาหรือแก้ปัญหานี้ สิ่งที่ควรทำเสมอคือว่าให้พยายามรักษาสติและอารมณ์ของเราเอาไว้นะคะ จำคำไว้ว่าเขาไม่รุนแรงกว่านี้ ก็
อืม
ถ้าหน้านิ่งๆได้ก็หน้านิ่งๆ แล้วมองเขาไปตรงๆ เพียงเท่านี้ค่ะ
แค่นั้น
เขาจะไปเลยค่ะ
ก็คือเรา เราต้องไม่ตกใจใช่ไหมคะ คือต้องแบบนิ่งๆ โชว์เลย <chuckles> ถ้าคุณจะโชว์คุณโชว์ แล้วเราก็มองเขานิ่งๆแบบนี้
เพียงแค่มองหรือถ้าเป็นบนรถเมล์เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะเราหันไป
อืม ค่ะ
แล้วมองแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าเป็นกรณีที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการก่อเหตุนะคะ
อืม
การที่เราแจ้งเพื่อให้เขาเนี่ยเข้าสู่กระบวนการอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญอีกต่อไปเหมือนกันไม่งั้นเขาอาจจะไปจากเราแล้วก็ไปหาเป้าหมายอื่นต่อไปนะคะ
อืม เป้าหมายใช่ค่ะ คนที่มีพฤติกรรมเหล่านี้ ทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นมาจากตอนช่วงวัยที่กำลังเรียนรู้เรื่องการมีความสัมพันธ์ทางเพศแล้วก็กลุ่มนี้มักจะเป็นกลุ่มค่อนข้างมีปัญหาของการเข้าหาเช่นไม่รู้จักว่าจะจีบผู้หญิงยังไงไม่รู้จักว่าจะพูดคุยยังไงบางคนขี้อายนิดๆ
อืม อืม
แต่ในขณะที่มีความรู้สึกข้างในตลอดเวลาว่าอยากมีความสัมพันธ์เหมือนปกติเหมือนคนอื่นๆแล้วอาจจะโดยการเรียนรู้ที่ไม่เหมาะสมหรือว่าโดยบังเอิญไปไปมีวิธีบางอย่างแล้วพบว่าเอ้ยมันทำให้ตัวเองได้ระบายความรู้สึกทางเพศด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ก็เลยเลือกใช้วิธีนั้นมาโดยตลอดเช่นบังเอิญไปแอบหยิบเอาชุดชั้นในมาแล้วรู้สึกว่ามันก็ตื่นเต้นมันก็ให้ความรู้สึกได้เหมือนเหมือนกันโดยที่ตัวเองไม่ต้องออกไปมีความสัมพันธ์กับใคร
อ
ก็เลยติดขึ้นมาเป็นพฤติกรรมที่ทำซ้ำนะคะ
ืม คุณหมอคะ แล้วอย่างถ้าเราต้องเผชิญหรือว่าจะต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ เราควรที่จะรับมือยังไงบ้างคะ อย่างบางท่านอาจจะไปเจอถ้ำมอง เจอโชว์ของ หรือบางท่านอาจจะโดนขโมยชุดชั้นในไป แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ควรจะรับมือยังไงบ้าง
ก็ก็อย่างที่บอกค่ะว่าอันที่หนึ่งกลุ่มนี้โดยโดยถ้าเผชิญหน้าไม่ต้องตกใจนะคะเขามักไม่ค่อยก่อความรุนแรงนะคะไม่ต้องไม่ต้องกลัวจริงๆแค่เราสามารถเผชิญหน้ากับเขาได้เขาก็ตกใจกลัวเราแล้ว
อืม อืม <chuckles>
แล้วก็มักจะถอยห่างออกไปนะคะแต่อันที่สองการแจ้งเพื่อให้มีการรับเหตุเพื่อให้ทำให้เขาเนี่ยเข้ามาสู่กระบวนการการดูแลอันนี้เป็นสิ่งที่ควรทำ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งจะเชื่อมโยงกับเรื่องที่สามเพราะส่วนใหญ่ผู้หญิงจะรู้สึกอาย
ที่จะมาบอก
ที่จะมาบอกใครว่าฉันถูกมองมาถูกแอบดู
อืม
หรือว่าชุดชั้นในฉันถูกเอาไปทำอะไรบางอย่างซึ่งสำหรับผู้หญิงจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องลำบากใจมากแล้วบางคนรู้สึกรู้สึกไม่ดีกับตัวเองอย่างมากมันเหมือนกับว่าเขาเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของเรา
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะบอกว่าต้องกลับมาว่าที่ตัวเราเองเนี่ยเราไม่ได้สูญเสียและไม่ได้เสียหายอะไรเลย
อืมค่ะ
แม้การมองเห็นอันนั้นก็ตามนะคะเพราะว่าสำหรับเราการอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวเราไม่ได้ทำอะไร
ค่ะ
การที่เรา
อืม
เปลือยกายอาบน้ำก็เป็นเรื่องปกติเราไม่ได้ทำอะไรที่เสียหายแต่การที่เขาเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของเรา
ค่ะ อืม
เขามีปัญหา
อืม
ไม่ใช่เรา ที่มีปัญหาให้เดินข้ามความรู้สึกของความอับอายอันนี้ไปนะคะแล้วเดินต่อไปให้รู้ว่าเราไม่มีอะไรเลยที่ได้ทำอะไรผิดพลาดในชีวิตของเรานะคะ
ค่ะ อืม อืม
แต่กลุ่มนี้ถ้าเป็นคนใกล้ตัว
อืม
ซึ่งอันนี้เราก็จะเจอเหมือนกันว่าอันที่หนึ่งถ้าไม่ถูกตำรวจจับมาเนื่องจากการแจ้งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าผู้หญิงช่วยกันกลุ่มนี้เขาก็จะถูกตำรวจเข้าไปนำตัวแล้วในที่สุดเขาจะเข้าสู่การรักษากับอันที่สองก็คือคนรอบข้างคนในครอบครัวอาจจะต้องลองสังเกตดูเพราะอาการแบบนี้อาจจะเห็นตั้งแต่ช่วงเป็นวัยรุ่น
อืม เออ ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เราอาจจะต้องลองดูเหมือนกันว่าเออมันมันเกิดเหตุบางเรื่องเกิดเหตุในบ้านนะคะเช่นแอบดูคนในบ้าน
อืมผิดปกติตั้งแต่วัยรุ่นเลย อ้อ
อย่าปล่อยเลยไปเพราะอันนี้มันเป็นตัวบอกแล้วว่าเขากำลังเรียนรู้เรื่องเพศและพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เหมาะสม
ค่ะ อา ค่ะ
หรือลูกเราไปแอบส่องกล้องดูเพื่อนบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้
อ้อใช่ค่ะค่ะ
อันนี้เราต้องเรียนรู้ละว่าเอ๊ะ
อืม
รักษาเขาได้เพราะว่ากรณีอย่างนี้ถ้าเราแก้ไขเขานะคะเขาจะได้ไม่ไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกอะค่ะ
สิ่งที่เขาจะแสดงให้เราเห็น คือนอกจากที่ไป ไปมอง ไปดู แอบดูแบบเนี้ยนะคะ มีการแสดงอย่างอื่นด้วยไหมคะ?
จริงๆอันอื่นแล้วยากมากค่ะสมมุติเดินผ่านกันเฉยๆอย่างเงี้ยบอกไม่ได้อะค่ะเพราะว่าเพราะว่าพฤติกรรมอย่างนี้ส่วนใหญ่เขาก็แอบทำอยู่แล้วแล้วแล้วก็โดยทั่วไปเราจะไปบอกว่าคนขี้อายเป็นแบบนี้ก็ไม่ได้
อืม อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าถ้ามีเหตุอันสงสัยอย่างที่ว่าถ้าง่ายอย่างเช่นพวกขโมยชุดชั้นในนี่จะง่ายหน่อยเพราะมันมีการสะสมของ
เออ
ถ้าเราถ้าเราดูอันนี้เราก็จะพอรู้พอเราก็
เราก็จะ ตรวจสอบได้ อืม
อยู่ๆในห้องผู้ชายมีชุดชั้นในผู้หญิงเยอะๆอันนี้มันก็มันก็พอดูออกนะคะ
อืมค่ะ
หรือหรือถ้าเป็นกลุ่มกลุ่มถ้ามองจริงๆสังเกตดีๆก็จะรู้เพราะว่าอย่างเขาลุกลี้ลุกลนออกไปแล้วเหมือนกับไปแอบลับๆล่อๆทำอะไรอะไรเงี้ยถ้าพวกเราช่วยกันนะคะกลุ่มเหล่านี้ก็หรือพวกชอบโชว์
อืม ค่ะ อืม
บางทีเราก็อาจจะเป็นผู้ประสบเหตุเราก็อาจจะเป็นคนที่เข้าไปทำให้สิ่งนี้มันเป็นตัวปรากฏออกมาแล้วเราจะได้สามารถที่จะแก้ไขเขาได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อาการเหล่านี้ถือว่าแก้ไขได้ไหมคะ แก้ไขได้
แก้ไขได้ค่ะจริงๆในทุกอาการที่บอกเนี่ยแก้ไขได้ความยากคือว่าเจ้าตัวเองมักไม่ค่อยมารักษาตัวเอง
ในทุกอาการที่ พ บอกมา อืม
เพราะว่าเขาเป็นกลุ่มค่อนข้างเก็บตัวและขี้อายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อยอยู่ๆเดินขึ้นมาแล้วบอกว่า
<chuckles> ฉันเป็น
ฉันเป็นแบบนี้โดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างที่ว่าถ้าไม่ตำรวจส่งมาก็คนในครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
บังคับมาให้ให้มาเข้าสู่การรักษานะคะ
อืม นั่น นั่นแบบนี้คือถ้าเขาไม่กล้าที่จะมาปรากฏตัวมาบอก แต่เชื่อว่าคงไม่ได้อยากจะ เป็น แบบนี้ไป ไปตลอดนะคะ
อืม
เขาจะแก้ไขยังไงดีคะคุณหมอ?
จริงๆอยากจะบอกงี้ค่ะว่าวันนี้คุณรู้สึกว่ามันเป็นความลับแต่ความลับนี้มันไม่เคยอยู่วันหนึ่งมันจะถูกเปิดเผยเพราะฉะนั้นการที่เรามารักษาตัวเองโดยเคยเจอเหมือนกันนะคะมันมีบางกลุ่มเช่นพวกที่ชอบทำ
อืม ค่ะ
sex phone ซึ่งอันนี้ก็ผิดปกติเหมือนกัน เราก็บอกกับเขาเลยบอกว่าวันนี้คุณไม่รักษาตัวเองวันหนึ่งถูกจับได้
อืม
คุณจะทำยังไงคนในที่สุดคนก็รับรู้อยู่ดีถ้างั้นเรารักษาตัวเองซะก่อนก่อนที่จะถูกเปิดเผยต่อสาธารณะจะดีกว่าไหมดีกว่าขึ้นหน้าหนึ่งไหมใช่ไหมคะหลายคนเนี่ยยังมีหน้าที่การงานอยู่ด้านหน้าแต่พฤติกรรมข้างหลังของคุณ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
วันหนึ่งไปถูกจับได้ว่าคุณไปถ้ำมอง
อ้อใช่ค่ะ
มันเป็นมันเป็นประวัติที่จะติดตัวเราไปตลอดทั้งที่เราสามารถบำบัดสิ่งนี้ได้เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่า ต่อไปนี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าเราผิดปกติอย่างนี้ เข้ามาเถอะค่ะ
อืม
เพราะว่าการรักษามันเป็นความลับอยู่แล้ว
บำบัดได้ที่ไหนบ้างคะคุณหมอ
จริงๆแล้วหน่วยบริการอาจจะต้องขอเป็นหน่วยที่เป็นเฉพาะทางทางด้านจิตเวชอะค่ะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าหน่วยทั่วไปก็อาจจะไม่ไม่สามารถทำบำบัดเรื่องพฤติกรรมบำบัดแบบนี้ได้อะนะคะ อาจจะต้องเป็นหน่วยหน่วยเฉพาะ
จิตเวชเฉพาะทางสักนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่สักนิดหนึ่งถึงจะสามารถบำบัดได้อะค่ะ
อืม ค่ะ แล้วถ้าครอบครัวนะคะที่อาจจะต้องการที่จะสังเกตว่าลูกเป็นแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าคนใกล้ชิดเป็นแบบนี้ไหมนะคะ แล้วก็อยากจะสร้างให้เขามีพฤติกรรมที่ถูกต้องแบบนี้ คุณหมอควรจะแนะนำยังไงดีคะ
เราถึงพูดเรื่องคุยกับลูกเรื่องเพศเสมอไงคะ เพราะว่าจริงๆแล้วการเรียนรู้เรื่องเพศเป็นเรื่องหนึ่งที่เด็กเรียนรู้ได้ง่ายที่สุดในครอบครัว เพราะมันเป็นการเรียนรู้แบบหนึ่งต่อหนึ่ง
อืม ค่ะ
มันไม่ต้องไปไปนั่งเรียนรวมกับคนอื่น ถ้าพูดภาษาง่ายๆใช่ไหมคะ
อืม
เราอยู่ที่บ้านเราคุยกับลูกสาว
เออ
เราคุยกับลูกชาย
ค่ะ
เราสอนเขาเรื่องความเข้าใจเรื่องเพศเนี่ย
อืม
พ่อแม่จึงช่วยเขาได้มาก ทีนี้เวลาเราพูดคุยกับลูกเรื่องเพศ เราก็จะสามารถสังเกตเห็นไปได้ในเวลาเดียวกันว่า เอ๊ะ ความสนใจทางเพศเขามันโตไปตามวัยเขาไหม
อืม
วัยของเขามันถึงวัยที่จะสนใจที่จะมีความสัมพันธ์
อืม ค่ะ
เขาสามารถที่จะมีความสัมพันธ์กับเพื่อนต่างเพศได้ไหม แล้วเวลาเขามีความสัมพันธ์กับเพื่อนต่างเพศแล้วเขาเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกไหมที่มันถูกเร้าอยู่ข้างใน
อืม
เวลาเขาถูกเร้าข้างในเขาเรียนรู้ไหมว่าเขาระบายอารมณ์
แบบ
ความรู้สึกทางเพศแบบไหน ซึ่งเป็นเรื่องปกติทั้งหมด
อืม
เพราะฉะนั้นพอเราสร้างพฤติกรรมปกติ
อืม
มันก็ไม่มีพฤติกรรมที่ผิดปกติ แต่ถ้าคุณไม่สร้างพฤติกรรมปกติ ลูกก็ไป
จะไปคิดเอง
ไปคิดเองหรือไปมีความเสี่ยงที่อาจจะเข้าสู่การเกิดพฤติกรรมบางอย่าง อันนี้ก็จะทำให้เรารู้หรือหรือถ้าเราสังเกตจริงๆส่วนใหญ่ครอบครัวที่ใกล้ชิดจะพอจะพอเห็นนะคะอย่างอย่างที่ว่าค่ะดูไอ้วิธีการของเขาในการใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ย
อืม เห็นอืม อืม
พ่อแม่ก็จะสังเกตเห็นเพียงแต่ว่าเวลาเห็นแล้วอยากให้พ่อแม่เปิดใจรับนิดนึง อย่าเพิ่ง
ค่ะ จะดุ จะด่า จะว่า
ใช่ ใช่เพราะหลายคนมันมีคำคำหนึ่งซึ่งเราเคยใช้แล้วเดี๋ยวนี้เราเลิกใช้เช่น
อืม ค่ะ
วิปริต
อืม
ผิด
แต่ อืมแต่
มนุษย์หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งคำพวกนี้ยิ่งผลักให้เขาเนี่ยหลบแล้วซ่อน
ใช่ค่ะ ยิ่งแอบเข้าไปใหญ่
ตัวพฤติกรรมที่มันไม่ปกติเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นพ่อแม่คิดว่าถ้าเริ่มคุยกับลูกในเรื่องเพศให้มีความเข้าใจมากขึ้นอันนี้แน่นอนช่วยทั้งเป็นการป้องกันและเป็นการช่วยถ้าเริ่มสังเกตเห็นว่าเอ๊ะความสนใจของเขามัน
ค่ะ อืม ผิดไปหรือเปล่า
มันผิดไปเช่นทำไมเขาสะสมสื่อเรื่องเพศบางอย่างซึ่งเป็นแนวเดียว
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
มาแนวแบบอย่างนี้
อืม
ไปดูแบบมันมีมันมีคอลเลกชันนะคะเป็นทั้งมองหมดเลยเป็นภาพในคลิปหรือในอะไร
อ้อ
แทนที่จะเปิดเผยอะไรกลับชอบอย่างเงี้ยอันนี้มันจะเริ่มบอกเราว่าเอ๊ะเขาเรียนเรื่องเพศยังไง
ค่ะ
แล้วเราจะต้องเริ่มสอนใหม่ยังไง ถ้าทำได้ตั้งแต่ตอนที่เริ่มเรียนเรียนก่อนจะไปมีความสัมพันธ์จริงๆ
อืม
เมื่อโตขึ้นนี้จะดีมากเลยค่ะ
อยากให้คุณหมอฝากถึงคุณพ่อคุณแม่สักนิดหนึ่งนะคะ ซึ่ง ซึ่งถือว่าสำคัญมากที่จะ จะทำให้เขาเดินอย่างถูกทางจริงๆนะคะ ว่าต้องทำยังไง <chuckles>
คือพ่อกับแม่นี่เป็นต้นแบบเรื่องเพศสำหรับลูกนะคะและที่ดีไปกว่าแค่การเป็นต้นแบบคือเราสามารถสอน
ค่ะ
เราสามารถแนะนำ
อืม ค่ะ
เราสามารถช่วยให้ลูกเรียนรู้ว่าพฤติกรรมปกติในเรื่องเพศที่เรามีต่อกันในฐานะผู้หญิงผู้ชาย
อืม อืม
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ครอบครัวสามารถทำได้อย่างแนบเนียน และทำให้ลูกเนี่ยรู้ว่าโตขึ้นเขาจะแสดงออกหรือใช้พฤติกรรมทางเพศอย่างไร เมื่อเขาเติบโต ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะทำสิ่งนี้อย่างเป็นปกติในการเลี้ยงดูลูกของเราอะนะคะ
อืม แล้วก็พูดคุยด้วยนะคะตั้งแต่แรกๆเลยเขาจะได้เดินอย่างถูกทาง
ค่ะ
แล้วก็จะได้ไม่มีพฤติกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ